คนนี้กินสี่ถ้วยให้รางวัลที่หนึ่งเลย ผู้ใดกินหมดสี่ถ้วยให้รางวัลที่หนึ่งเลย โอ้ แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ต้อนรับพี่น้องสู่อิสานวีซ่า วันนี้จะพาพี่น้องมาทำบุญด้วยกันด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศอุ่นไอรักพี่น้องจ๋า ความสนุกสนานความน่ารักของเด็กน้อย จะเป็นอย่างไร มาชมกัน ช่วงนี้เป็นช่วงแรกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวช่วงที่สองจะเป็นรุ่นใหญ่พี่น้องจ๋า สวัสดียามเช้าพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 10 โมงครึ่ง เราจะไปที่โรงเรียนกันเด้อ สวัสดีจ้าหลานน้อย หันมาทางนี้จะได้เห็นหน้า หลานน้อย สิพาหลานน้อยไปเลี้ยง นี่
พุ้นตา
นี่ จะพาหลานน้อยไปเลี้ยงข้าวนักเรียน ให้พี่ทันนะ พาหลานน้อยไปเลี้ยงพี่ทัน โอ้ย มื้อนี้อีแม่ใส่เสื้อสวยพี่น้อง นี่ไป ไป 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 เราไปกันเถอะ ไป ไปนะ พี่บีมมาแล้ว ไป เราไปโรงเรียนกันพี่น้องจ๋า ไป
ไปถ่ายทางนอกดิเจ้า
ถ่ายทางนอกไป พี่น้อง มาถึงโรงเรียนแล้วเด้อจ้ะ จะเข้าไปกัน พี่น้อง มาเบิ่งเด็กน้อย เย้ พี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ย ผู้ใดนี่ ฮู้จักกันอยู่เด้ล่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
ไป ฮู้จักกันอยู่เด้ พุ้นน่ะ คุณครูก็ฮู้ นักเรียนก็ฮู้ เอ้า เคยเจอกันอยู่ที่โรงเรียนเด็กนี่นา ใช่ไหม แม่นบ่
ใช่ ใช่ รุ่นนั้นแหละ
นะ รุ่นนั้นเนาะ พุ้นน่ะ
เออ
เอายิ้ม พ่อใหญ่นั่ง พ่อใหญ่กับ อู้ ดอกไม้สวย
ฮัลโหล
ไปแล้วพี่น้อง เด็กน้อย <laughs> ลูกหลาไปแล้ว โอ้ น้องบี <laughs> เอา เราตามมาเจอกันอีกแล้ว เด็กน้อยไปแล้ว
มาจากคนอ่ะ
มากับอา มากับอันพ่อลุง คุณน่ะ มาแล้วพี่น้อง <laughs> ยกได้บ่ ยกลงได้บ่ นั่ง พากันนั่งเร็วๆ น้องบีนั่งเลยดี น้องบีเร็วๆ พี่น้อย เด็กน้อย เด็กน้อยห้องอนุบาลมาก่อนพี่น้องจ๋า มากิน สวัสดีครับ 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 โอ้ย บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่ บ๊ายบาย <laughs> มา บ๊ายบาย
เอายิ้มสวยๆ
ยิ้มสวยๆ เขินนะกุหลาบ
ยิ้มน้ำลายไหล กุหลาบ
แต่ละคนโอ้ยรุ่นนี้เป็น
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิก่อนกินข้าวพี่น้อง
นั่งสมาธิแต่
ป้าก็ยกเขามาก ยกถ้วยมาแล้ว อันนี้ของหวานพี่น้อง น่าอร่อย ไปวิมละหมักกิน You want taste ไหม
จับเดียวพอ
อ่ะ you give to the baby
ของหวานนะของหวานก่อน
เอาตักหวานตักหวานน้ำ ตักหวานพี่น้อง พี่น้องตักหวานด้วยจ้ะเด้อนี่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  ลูกหลาน จังสัตว์จึงว่าไข่แน่ แม่ก็เป็นคนตัก คอยกะ อันนั้นได้อพี่น้องเด้อนี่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  เอาพี่น้อง เรามากินกันนะเด็กน้อย นี่เห็นบ่จ้ะ
สองห้อง
พี่น้องจ๋า
สองห้องแล้วค่ะ
พี่น้องตอนนี้ก็ให้อ้าถืออันนั้น กล่องอ้อนสดให้พี่น้องเด้อ เรามากินกันสวัสดีจ้ามาเด้อ53คนกดไลค์หน่อยเด้อจ้าน้อง มาดูเด็ก แซ่บบอน้องบีอร่อยไหมคะ น้องบีอร่อยไหมคะ น้องบีขี้อายมากเลย ดื้อมันพอเห็นอันนี้ก็
ของหวานด้วย
ของหวานของหวานนะลูกของหวานนะลูกเออ ของหวานนะลูกนะอ้ายามมันพี่ เออมาใกล้ๆหมอนี่นะเออ ให้เพิ่นเห็นเด็กหน่อยนะ พี่น้องจ๋านี่มาเด้อ ตักให้ อันนี้นี่ก็ถอยไปอีกถอยไปอีกก็จะได้เห็นเหมือดเนาะ
เห็นคุณครู
เออ เออนั่นน่ะ ดีๆเด้อลูกหลานอย่าเฮียเด้อโอ้ยคนนี้คืออ้วนก็มูแท้ว่า น้องอีกุหลาบนี่คืออ้วนกว่าหมู่แท้ <laughs> กินให้แซ่บเด้อพี่หมูติเอิ้นคือซื้อหยังก็
พี่หมู
ซื้อพี่หมูโอ
ตะกี้แล้วซื้อพี่วิตาบูรู้เอิญว่าพี่หมู
้ แม่นบ่ไปกินให้แซ่บ
แล้วแต่มันซื้อบักวินนึกเอิญว่าพี่หมูพี่หมูอยู่นั่นแหละบักหมูขวด
ๆแม่นบ่เอิ้นว่าพี่หมูเนาะ สับ
ไปกินบ่
เออโทรโพสไปให้เพิ่นเบิ่งบอกเพิ่นไปเด้อเด็กน้อยว่าซั่น กดไลค์เด้อพี่น้องจ๋านี่พี่น้องเอามาฝากนี่เด้อจ้าเด้ออันอิหยังก็ เนี่ยอิหยังก็อันเฮาเบิ่งอิสานวีซ่าเด้อจ้าเด้อ เอามาฝากกันนะจ๊ะนี่เด็กน้อยกิน อันนี้เป็นรุ่นแรกก็คือเด็กอนุบาลเขาจะมาทานก่อนนะจ๊ะเด้อ
อยากกินบ่
แล้วจะมีรุ่นใหญ่ลงมาทีหลังเพราะว่า กับข้าวเราเหลือเยอะมากเลยนะพี่น้องเนาะทานได้เลยจ้ะทานเลยจ้า น้องบีขี้อายจังเลยไม่ไปหาลุงเลยนะบ้านอยู่ติดกันเนี่ย แซ่บบอ แซ่บบอครับ แซ่บบอ
นะครับ
แซ่บครับโอ้ยโอเคอยู่กันนะแซ่บครับเนาะเอากินหลายๆเด้อ พี่นะ พี่นะพี่น้อง มีบักหลายเลย พี่น้องจ๋า
จ้า
น้องนี่เด้อกับเขาพี่น้องจ๋านี่ สวัสดีเด้อจ้าเด้อสวัสดีทักทายทุกคนเด้อบ่ได้อ่านอันนั้นเด้อพี่น้องจ๋าเนาะเดี๋ยวนะ
โอเคไปออก ไปกินน้ำไปบอกเชื่อละ
สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะเด้อ
ไม่ใส่ต่อ
พี่น้อง นี่พี่น้อง มีอันตอนนี้เป็น สวัสดีจ้าคุณพี่แสงล่าเด้อแล้วก็ แท้ทิพย์มาอยู่ไทยตลอดอยู่แป๊บเดียวค่ะมีความสุขค่ะเด็กหน่อย เนาะนี่พี่น้องฟ้าวหลายอัน มาบ่ได้ครบทุกอย่างอยู่เอามานั่งนั่งนั่ง
นั่งลูกนั่งดี
เด็กหน่อย
เอาพาเขาใกล้ๆ นั่นแหละ
นี่นะนี่ก็มาซอยเด็กหน่อยกินอันนี้เป็นอนุบาลนะพี่น้องเด้ออนุบาลมาก่อนเนาะ
ๆใจเย็นๆทาน
คนสิแบบว่าอิหยังก็ ชมอิสานวีซ่าเนาะกันเนาะข่อยก็เอามานี่ล่ะ เพียพี่น้องจ๋า เอามาเลี้ยงเอามาหยังเด็กหน่อยคนเนาะ มาฝาก ทุกคนเด้ออบุญอนุโมทนาสาธุบุญพี่น้องจ๋านี่กันนี่เหลือบักหลายพี่น้องเฮ็ดจะได้สิกินหมดพี่น้องจ๋านี่จะเบิ่งแม่เห็นบ่ พ่อใหญ่
ตอนนี้น่าความกินเหมือนกัน
พ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย เด็กหน่อยนี่คือสิ โอ้จับตักตักเลยกันมากินกับตักก็เลย กินเลยได้อจ้ะเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องทำมาเลี้ยงนะจ๊ะเด้อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ น้องบีอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะทานเยอะๆนะคะเพื่อนติดกันเนี่ยบอกมาหากันจ้าเถื่อมาหาเถื่อเดียว นั่นนะลุงก็เฮ็ดให้หลาน นะพี่น้อง เนาะ
ใส่ทำแก้น้อย
จ้ามากินน้ำข่อยเด้อคุณอัน ทองชนาใช่ไหมฮะ นี่นะ ทองชนาเมื่อกี้ก็ข่อยเด้อพี่นะข่อยอุตส่าห์เอามาถึง2เข่งแบบใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่ มัน40 โลคุณเจ้านะ แล้วก็มีของหวานนะพี่น้องนะเห็นไหม ไปสิให้ลุงตามไปสิมา เดินมาเลยไม่เป็นไรหนูโอ้ยมันเป็นน้ำพี่น้องกินเสร็จแล้วก็มาไหวพี่นะเห็นบ่ หูภาษาจนว่า มาเลยหนูลูกหลา มันสิเปียกลูกถุงเท้าเลยเนาะ
ลุยน้ำเลย
ลุยน้ำมาได้มันสิเปียกถุงเท้าโอ้ก็เทพี่น้องจ๋านี่ มีระเบียบวินัยมาก นี่สิมีระเบียบวินัยมากไป
Because it's wet.
Yes, because it's wet. <laughs> พี่น้องรุ่นจูเนียร์เนี่ยกินเสร็จแล้วนะน้องบี น้องบีกินเสร็จแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะ น้องบีกินเสร็จแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายน้องบี
เฮ้ยเขินเขินขวยขวยเขิน นะแซ่บบ่ แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ บ่เอาโอ้ย หลายโพดเอามาให้หลายโพดกันยังวะ
ว่านี่กิน แห้งๆได้ถ้วยนึงเลย
คนนี้เขาเติม
น้อยหลายคน
คนนี้เขาเติมของหวาน คนนี้ก็ยังกินไม่เสร็จ นี่คนนี้ก็ยังกินไม่เสร็จ
เต็มที่เลย
โอ้ยกินหมดเลยคนนี้เก่งหลาย แซ่บบ่
จ้ะ
แซ่บครับ พี่น้อง
กินบ่ค่อยได้เผ็ด
มันเผ็ดเนาะ <laughs> นะกินเอาเป็นว่า
มันยังบางอยู่
ของหวานกินบ่ลูกกินบ่ ของหวาน มาแต่คุณ
ผู้ใดสิได้รางวัลผู้ใดสิได้รางวัล ผู้ทานได้นานที่สุด เหลือ4คนสุดท้ายพี่น้อง เหลือ4คนสุดท้ายมือ มันพากันมากินข้าวแล้วก็มาเล่นกับเด็กมาเล่นกับหลาน มาเล่นกับน้องวิชา
นี่นะ
สวัสดีค่ะอาจารย์พี่น้องจ๋าอาจารย์มาแล้ว โอ้ยอาจารย์ใดนี่นะ แมนสองคนนี่เสด็จรางวัล จานที่สองแล้วอาจารย์ กินเลยกินเลยจานที่สองแล้ว กินแสบประสัน ลุงเป็นคนมาบด
ทำไมเธอกันกินอย่างแซ่บนัวเลยเนาะ
นี่เจ้านี่มีหมอนี่สูงกว่าหมู่
จู คนนี้ได้รางวัล กินได้โดนกว่าหมู่พี่น้องจ๋า กินได้หลายกว่าหมู่บ่แม่นโดนกว่าหมู่ พี่น้องตอนนี้ก็เตรียมกับข้าวให้รุ่นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ให้รุ่นใหญ่นะ เนี่ยหลาน คุ้นหน้าคุ้นตากันหรือเปล่าคนนี้ คุณน้อง หลานพี่น้องมีแต่ลูกแต่หลาน อีแม่ก็มาจับเตรียมไว้นะพี่น้อง
ตอนบ่ทันมา
เวียง พี่น้องมาจับเตรียมไว้เพราะว่าถ้าเขามาเร็วแล้วมันจะไม่ทัน
ค่ะมันบ่ทัน
เขามาเยอะๆมันจะไม่ทันกัน พี่มาครับมาเฮลคำเร็วๆคำเลยมาเลย อยากอาย คุณนะมาแล้วคุณนะ สองหัวหัวหนึ่ง
คนมันก็สิหลายอยู่
เนาะหลายบ่หนู
เล็กหน่อย
เอาพี่น้อง
น้อยๆตัวเล็กๆเขาจะไม่กินเยอะ
บ่รู้แหละ
งาม
ถ้ามันหลายก็ให้เอาออก ถ้ามันหลายก็เอาออก
ถ้าสองมันก็หลายเนาะ
อ่ะพี่น้อง
หลายบ่หนูหลายเลยเนาะ
ตัก พี่น้องข่อยกระซอยเขาได้นิดหน่อยเด้อข่อยเป็นคนถือกล่องนะจ๊ะเนาะอย่าว่ากันเด้อจ้ะ อันนี้รุ่นใหญ่รุ่นน้อยผ่านไปแล้ว รุ่นใหญ่เริ่มมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปถ่ายกัน ครูก็ตักของหวานแบ่ง สิกินสีถ้วยบ่
ไว้เดียว
โอ้ยคนนี้กินสีถ้วยให้รางวัลที่หนึ่งเลย ใครกินหมดสีถ้วยให้รางวัลที่หนึ่งเลย โอ้แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
โอ้ <laughs> แซ่บบ่ทั้งหุ่นแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บครับ
แซ่บกินได้เบิดล่ะ
กินหมดแล้วบ่
ครับ
<laughs> เก่งแต่ว่ากินหลายถ้วยแห้งพี่น้องโอ้ย ลูกหลานแซ่บบ่เนี่ย
แซ่บครับ
จักลูกไผหลานไผ
สองถ้วยครับ
จำบ่ได้หรอกเนี่ย
ผมลามาอยู่
บอกอีหยังก็ บอกภาษาอังกฤษ บอกว่าจะได้ ฮัลโหลว่าซั่นน่ะฮัลโหลตัวละ ฮัลโหล how are you ว่าสิแหม่ สบายดีไหมว่าสิแหม่เอ้า ก็สิบอกให้ฟังก็จะสิหาอันสายหัว พี่น้องนั่งกินข้าวกับเด็กหน่อย แซ่บบ่เนี่ยอันนี้เติมรุ่น2รุ่น3แล้วพี่น้องเติมถ้วย2ถ้วยเท่าใดถ้วยที่2บ่
ถ้วยสี่
บ๊ายบายสิ
บาย
เฮ้ย สวัสดีลุงลุงป้าป้าสวัสดีครับนะสวัสดีครับแซ่บบ่บอกลุงลุงป้าป้าเนี่ยแซ่บบ่ครับ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บโอ้ยแซ่บครับ เห็นบ่
ไปหมดคนเดียวเลย
เห็นบ่ เห็นเจ้าของบ่อ่ะเห็นบ่เห็นบ่
บ่เห็น
เห็นบ่
เห็นแล้ว
เย้ พอแล้ว เห็นบ่ บ๊ายบายบ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ล่ะก็กิจกรรมเลี้ยงนักเรียนที่หมู่บ้านนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่รับชมอิสานวีซ่าด้วยจ้ะเด้อ รายได้ส่วนหนึ่งนี้เราจะนำมาซื้อข้าวซื้อของเลี้ยงเด็กน้อยแจกกันทุกปีด้วยพี่น้องจ๋า คันมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่บอกต่อด้วยจ้ะเด้อ เขียนคอมเมนต์ที่ช่องด้านล่างเดี๋ยวข้อยจะอ่าน คลิปนี้ลาไปก่อน อยู่ดีมีแฮงทุกท่านด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า